ลงคงไม่ลงอ่ะนางลงไหม ไม่ลงบอกไม่ลงก็อยู่นี่แหละ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมชาแนลนะคะ หลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จนะคะ ก็ลุงก็พามา อ่า
หลังจากที่เรา
กราบไหว้ ขอพรนะคะ
ขึ้นมาจากเล่นน้ำนะคะ
ปู่อือลือนะคะ นี่นะคะ ตำหนักเจ้าปู่อือลือนคราชนะคะอำเภอบึงโขงหลงนะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะ เดี๋ยวรอนะคะรอลุงช่างลงมานะ
อือลือนะคะ ค่ะ ก็เราจะขอรางวัล
เดี๋ยวหยอดตู้นะ
อืม
ตัวสีนี้ใช่ป่ะ
เราชอบสีเขียว
แล้วหยอดร้อยนึงก็ได้เลย
เราชอบสีเขียว ขึ้นมาเลยค่ะไม่ต้องถอดรองเท้า
ขึ้นนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะไปจุดตรงนี้แล้วก็ขึ้นไหว้ตรงนี้
ไหวแต่ไหวแต่ปาริจิตอยู่บ้านมาไหวปูอือลือแน่
ครับผม
เอฟ ซี นะคะ
ครับ
เออมาไหวแน่ปูอือลือน่ะเอาเหรอเออใส่ป้าแตน
ครั้งก่อนก็มาครั้งก่อนก็มาครับก็ลงลงไปที่โน่นหนึ่งข้างล่าง
ป้าแตนมาไหมนี่
ป้าแตนไม่ได้มาวันนี้ครับ
โอ้มาแต่ลุงพล
ครับ
มีหน้าละหล่อ ไปไปไหว
เจอ เอฟซี นะคะทุกคน
จุดทูปได้เลยจ้ะ ดูกันทีวีทำไมถึงสูงแท้กัน
มันกัดทำทีวีอยู่เนาะ
หล่อมาก
ทีวีมันก็สูงแหละ
ให้ผู้ให้เป็นนี่เขาจะกระย่องเนาะ
แน่นครับพระเจ้า หลงเลย พี่เจ้านะ พี่เจ้านะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ อุปนานัง นะ มามิหังกายวาจาจิตตังอหังวันทาอือลือนาคราชราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะคันทะปริตัง
ลุงช่างก็มากราบไหว้ขอพรนะคะปู่อือลือนคราช อืม
เอาคือบ่แจ้ง
เอฟ ซีนะก็
เป็นนั่นละ มันมืดเนาะ
ขอถ่ายภาพกับลุงช่างนะ
อ่ะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับครับ
อืม
ถ่ายภาพปก
ถ่ายเลยค่ะ
บ๊ายบาย ขอพรพ่อปู่
เป็นบริเวณรอบๆนะคะ อาเซียไหม เปรียว ซี เอ็ม ซี นะคะทุกคน บริเวณภายในนะคะ ถอดรองเท้าเข้ามานะคะ ก็มีศาลนะคะศาลแม่ย่าจันนะคะศาลแม่ย่าจำปานะคะ ตรงบริเวณหน้านะคะ ก่อนจะถึง ศาลปู่อือลือนะคะ ข้างใน
แผ่นที่ปูที่แค่ เคาน์เตอร์กาแฟนะครับแผ่นละพันแล้วนะ อันอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนเปรียบเปรียบเสมือนประมาณสี่แผ่นห้าแผ่นขึ้นที่จะแผ่นห้าพันหกพันขึ้น จะไม่ถึงหมื่น
สี่แผ่นห้องเดียวเลยได้ห้องนึงเลย
ราคาได้ไหม ลานปูน ที่หน้าใบสีใช่
เราปูอย่างนี้เลยเนาะ เราปูอย่างนี้เลยเนาะ
ไปดูทางเทิงขึ้นไปปะไปถ่ายทางเทิง
แต่ส่วนใหญ่เขาเขาไม่เอามาปูบ้านหรอกแผ่นใหญ่เกิน
อ๋อแผ่นใหญ่ไม่ปูบ้าน
เขาจะปูแบบลานพระธาตุลานอะไรพวกนี้
เป็นวันพระเขาจะตีกลอง
ได้นะ
มา
ราดน้ำ น้ำเขียว
มาครั้งแรกนะคะทุกคน
สวยมากเนาะเปรี้ยว
ใจสั่นเลย
ดูน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรนะคะ
มื่นวันพระใหญ่
นี่นะคะก็ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเราก็จะเดินทางกลับนะคะ ถ้าใครที่ผ่านมาทางนี้นะคะแวะเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็เดินเข้ามาก็จะมีพานบายศรีนะคะ แล้วก็ธูปนะคะให้กราบไหว้ขอพรนะคะ
กลับแล้ว